ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ แม่ปูจะมา ชวนทุกคนนะคะ มาดูแลกิ่งของชวนชมนะคะ ให้สวยงามเนาะ วันนี้แม่ปูจะมาตัดใบทดกิ่ง ตัดใบเพื่อทดกิ่งนะคะ แล้วเพื่อให้ กิ่งที่อยู่ด้าน ด้าน ที่ กิ่งที่ไม่โตอะค่ะ โตขึ้นเนาะ เดี๋ยวแม่ปุ๊จะ มีต้นตัวอย่างหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือต้นนี้นี่เองนะคะทุกคน นี่ เราสังเกตว่าต้นนี้เนี่ยจะเป็นต้นที่ค่อนข้าง สวยนะคะทุกคน แต่ว่าก็จะมีรากเน่าตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรากออก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปูล่อราก เดี๋ยวเอาอะไรมากลบล่อรากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เน่าไปก็จริงนะคะทุกคน แต่ว่ากำลังมีตุ่ม ตุ่ม ตุ่มแบบเหมือนรากออกตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของกิ่งนะคะ กิ่ง กิ่งของชวนชม กิ่งนี้เนี่ย ค่อนข้างสวยนะคะ ได้สัดส่วน แต่ว่าก็จะมี กิ่งที่ยืดออกนะคะ แม่ปูก็เลยจะตัด ใบนะคะของกิ่งที่ยืด ทด เป็นการทดกิ่งนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้เขายาวเร็วเกินไปนะคะ แล้วให้ กิ่งที่ ยังเล็กๆอยู่ค่ะ โตทันนะคะ กิ่งที่เล็กๆเนี่ย กิ่งที่สั้นๆเนี่ย แม่ปูจะไม่ตัดเขานะคะ เพื่อให้เขาได้สังเคราะห์ เอาใบไว้สังเคราะห์แสงนะคะ เขาจะได้แบบปรุงอาหาร แล้วก็จะได้ โตทัน กิ่งอื่นๆนะคะทุกคน วันนี้เอาเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆมาบอกนะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะยาวกว่าฝั่งที่ปูตัดไปเมื่อตะกี้นะคะ น่าจะ โดนแสง หรือโดนร่มตอน ตอนแรกที่แม่ปูมาจากบ้าน เขาน่าจะอยู่ฝั่งร่มนะคะ ฝั่งเนี้ย ก็เลยทำให้กิ่งเขายืดกว่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็วิธีการตัดก็ประมาณนี้นะคะ ก็เหลือ กิ่งที่ เรากิ่งที่ไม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 ่ยาวนะคะ ก็ไม่ต้องตัดใบออก ส่วนกิ่งไหนที่ยาวแล้ว กิ่งยาวแล้วนะคะ ให้ตัดใบออกนะคะทุกคน อันนี้ แล้วอีกอันนึง ตัวไหนเอ่ย แม่ปูจะทำให้ดู กิ่งนี้นะคะทุกคน กิ่งนี้ก็จะมีกิ่งที่เยอะมากนะคะ บางท่านจะชอบกิ่งที่แน่นๆแบบนี้นะคะทุกคน กิ่งแบบแน่นมากนะคะ แต่ว่าถ้ากิ่งแน่นเกินไปเนี่ย จะทำให้กิ่งที่อยู่ด้านล่างอาจจะโดนเบียดและเน่าได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่ปุ๊เอ่อจะตัดกิ่งที่ใบที่ยาวเกินไปนะคะออก แล้วก็เดี๋ยวจะเอ่อทดตัดกิ่งที่แบบมันแน่นเกินไปออกด้วยนะคะทุกคนคะ เนื่องจากแม่ปูไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ กิ่งที่แม่ปูตัดนะคะ มันจะมีจะมีกิ่งนี้นะคะทุกคน คือกิ่งกิ่งเนี้ยที่แม่ปูชี้เนี่ย เอาสีแดงแล้วกัน กิ่งนี้นะคะที่แม่ปูชี้ก็คือว่ากิ่งเขาจะมาชนกับกิ่งด้านบนนะคะ เอาโตเอาไว้ตอนโตก็จะแบบชนกันแล้วก็จะแลดูวุ่นวายไม่สวยงามนะคะ กิ่งตรงนี้เหมือนกันที่แม่ปูชี้นะคะ ก็จะมาชนกิ่งนี้นะคะ อันนี้เราก็ตัดออก ส่วนกิ่งตรงเนี้ยเขายังแผ่อยู่นะคะ แผ่แล้วก็ไม่ชนใคร แม่ปุ้ยก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ อาจจะกิ่งนี้เอาออก เอา เอา เอากิ่งนี้ออกอีกนะคะ การปลูกชวนชมนะคะ ครูบาอาจารย์ที่สอนมาก็คือให้เราฝึกปลูกฝึกแต่งไปนะคะทุกคน วิธีการปลูกการแต่งก็คือแล้วแต่ความชอบของเรา เราคิดว่าเออนะทรงแบบนี้สวย ตรงนี้แม่ปุ๊กเอาออกนะคะ เพราะว่าเขามาชนกิ่งนี้ ตรงนี้ค่ะ ตรงที่แม่ปุ๊ตัดมันจะมาชนกิ่งนี้ แล้วก็แลดูแบบมันแน่นเกินไปนะคะ เนาะนี่ก็คือสองเทคนิคเอามาฝากทุกคนนะคะ คือการตัดทดกิ่ง คือตัดตัดใบออกนะคะทุกคน เพื่อที่ให้แสงลงมาถึงกิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านล่างนะคะ ที่ไม่โตอย่างเช่นกิ่งด้านล่างตรงนี้หรือด้านนี้ เพื่อให้เขาโตนะคะ เมื่อเขาโดนแสงใบก็จะสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ปรุงอาหารให้กิ่งเติบโตต่อไปนะคะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ แม่ปูลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ